สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่นะครับ Rennyexpress นะครับสาขาหมู่หกครับบ้านโนนสมบูรณ์นะครับตำบลห้วยยางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ครับภาพบรรยากาศภายหน้าร้าน นะครับ partner ชื่อว่าคุณปนัดดานะครับหรือว่าน้องอุ้มนั่นเองนะครับนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านสวยงามมาก นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศภายในร้านครับผมอ่า เรามาเลยนะครับ สินค้า เรียงเสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับเคาน์เตอร์ นะครับ Rennyexpress นะครับ อ่า partner คุณปนัดดาก็นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์พอดีสวัสดีครับ อ่าครับเนี่ยเราชมภาพบรรยากาศนะครับแต่ในร้าน ด้านหลังก็เป็นตู้นะครับเครื่องรีดน้ำร้อน นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับโซนแรกนะครับ นี่ครับ มาม่านะครับทั้งแบบซองนะครับแบบคัพนะครับโจ๊กก็มี ครับและก็ก็จะเป็น เครื่องทำป๊อปคอร์นนะครับเพิ่งทำเสร็จสดสดร้อนๆกันเลยนะครับ ครับแล้วก็โซนนะครับเป็นกาแฟ ครับชงนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นตู้นับผลิตน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ตู้แช่นะครับ ตู้แช่นะครับ อ่ามีสามบานนะครับผม นะครับบานใหญ่นะครับก็จะมี เต็มไปด้วยสินค้ามากมายเลยนะครับ นี่ครับ ตู้แช่ Rennyexpress ครับ
ไม่สวยเลย ไม่สวยด้วยแต่ว่า
และนี่ก็เป็นโซนนะครับเครื่องครัว ข้าวสารนะครับ ปลากระป๋องนะครับซอสปรุงรสต่างๆนะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นนมนะครับเราก็จะมีขายแบบแพ็คด้วยนะครับ นอกเหนือจากออยู่ในตู้แช่นะครับขายเป็นกล่องเราก็ยังไม่ขายแบบแพ็คด้วยนะครับ
เน็ตดูแลแฟนน้อยดีนะ เน็ตฟังเสียงหน่อย
ด้านนี้ก็เป็นแชมพูยาสระผมนะครับครีมต่างๆนะครับ โรลออนแป้งนะครับก็จะอยู่ส่วนนี้นะครับ
ถ้าผมบอกไม่ไม่เขาโทรเมื่อกี้ที่เห็นเลยเขาโทรศัพท์
ครับ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับของใช้เบตเตอร์เล็ตนะครับอาหารสัตว์เลี้ยงก็มีนะครับ
ไม่รู้เยอะอย่างวะ ตอบโดนขังที่ป้ายทำไงวะ ทำใหม่
โซนขนมนะครับ คุกกี้นะครับ แครกเกอร์เวเฟอร์นะครับจะเป็นด้านนี้นะครับ
สงสัยว่าแกไม่ได้นอนอ่ะตาแกหวานเยิ้ม ถ้าแกกินเบียร์กินอะไรเนี่ย
โนี่ก็จะเป็นน้ำยาบ้วนปากยาสีฟันแปรงสีฟันนะครับ แล้วก็เรามาชมด้านขนมครับผม ขนม เต็มเลยครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับภายในร้าน นี่ครับโซนผงซักฟอกนะครับกระดาษทิชชู่ ครับ
พี่เหี่ยวก็ขยันลงห้องเนาะ
แล้วก็ผ้าอนามัยนะครับ ผ้าอ้อมเด็กนะครับ
พี่เหี่ยวก็ขยันลงห้อง
และนี่คือภาพบรรยากาศนะครับโดยทั่วไปนะครับของร้านพาร์ทเนอร์คุณปนัดดาหรือว่าน้าอุ้มนะครับ
ก็น่าจะถามเขาแหละเขาก็รู้อยู่ว่าทำ
ตำบลห้วยยางนะครับ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
เราต้องให้พี่วุฒิอะลงมานี่
ครับ